Please call back later เพราะอะไรคะ โปรดโทรกลับมาใหม่ไม่เกี่ยวนะ My name Susan ตลกไหม สวัสดีซูซันป่ะน่ะเออผมชื่อซูซันครับ ตลกไหมลูก ตลกนะคะดูเมานะลูกตัดออกค่ะ ต่อไปเด็กๆ จดเพลงนี้นิดนึงค่ะ ข้อสอบออกปีล่าสุดคำนี้ค่ะ ที่รักสองคำนี้ออกเฉย ออกเฉย จดค่ะ Happy Birthday ค่ะ เด็กๆร้องได้ไหม Happy birthday to you เอาร้องหน่อยลูกหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday เก่งมากค่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to เก่งมากจากใครเกิดเดือนเมษายกมือ ชอบเล่นน้ำจ้ะนะคะ ใครเกิดเดือนตุลาคมยกมือลูก หน้าเหมือนผีวันฮาโลวีนลูกอ่ะดูนะคะลูกนะ ดังนั้นลูกดูดูนะคะลูกขาอันแรก give เอาให้ เขาบอกว่าคนเรายิ่งให้ยิ่งได้ เด็กๆว่าจริงไม่จริง จริงเนาะเด็กๆเราอ่ะไม่สามารถที่จะรับได้อย่างเดียว เราต้องเป็นคนที่มีน้ำใจด้วย เด็กๆเคยติวให้เพื่อนไหมลูก เคยแล้วเป็นไงลูก เพื่อน top หรือเรา top คะ เพื่อนค่ะ ดังนั้นเด็กๆออกเสียงพร้อมอ่าร้องพร้อมกันนะคะ เด็กๆพูดคำหลังอย่างเดียวพอ give over ส่งมอบ เก่งมากค่ะ give one word ให้สัน give up give in ยอมจำ give away เปิดเผย give a lift เราไป give a hand ช่วยเหลือ give off ส่งกลิ่น give back คืน give เอาไงหมดเรียวทำเสียงแบ๊วค่ะ แจกใจแจกใจแหลขอบคุณมากลูก เด็กๆจำไว้นะ give a lift แปลว่าไปส่ง give a hand แปลว่าอะไรยื่นมือมาก็แปลว่าช่วยเหลือ เช่นครูเก๋ตกน้ำไป เด็กๆต้องช่วยทำอะไรครูเก๋ลูก ผายอะไรครูเก๋ก่อน ใครบอกผายลม ไม่ได้ลูกผายปอด